Yummy!
มาจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้น้องบีจะพาทุกคนมากิน ราดหน้าหมูผักรวมจ้า ใส่ผักเยอะๆเลย มีทั้งแครอทคะน้าข้าวโพดอ่อน แล้วก็หมูจุกๆเลยจ้า ชิ้นอย่างใหญ่ หมูหมักนุ่มๆเลย แล้วเราก็มาปรุงรสกันด้วยพริกป่น น้ำตาล น้ำส้ม แล้วก็น้ำปลาจ้า ปรุงรสให้จัดๆครบรสเลย เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ใครชอบเผ็ดก็จัดพริกป่นเยอะๆเลยจ้า เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน อือหือ ดูสิหมู ชิ้นอย่างใหญ่เลย หมูหมักนุ่มๆ อร่อยมากเลยจ้าราดหน้าเส้นหมี่มากินด้วยกันเด้อ มาจ้า หลังจากปรุงเสร็จแล้วเราก็ได้เวลากินแล้วจ้า หิวหิวหิวยามบ่าย มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกนะคะ ยังไม่กินข้าวเช้าเลย ชอบพิเศษก็จะเป็นเส้นหมี่นะคะ ส่วนใครชอบเส้นใหญ่ก็ เส้นใหญ่ก็นานๆกินทีค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ อันนี้ซื้อเขามา ได้เยอะมากเลยค่ะ 50 บาทร้านนี้ ทั้งเส้นทั้งหมูหมัก นุ่มมาก เขาก็จะใส่แครอทแล้วก็ใส่ผักคะน้ามาให้ด้วยนะคะ หมูเขาก็จะให้ชิ้นใหญ่ค่ะ เป็นหมูหมัก ร้านนี้ก็เป็นร้านที่สั่งประจำเลย แต่ปกติก็เป็นเมนูโปรดค่ะที่ชอบทำกินเอง ถ้าทำกินเองก็จะประหยัดดีนะคะ แล้วก็ได้เยอะค่ะ กินได้ทั้งวันเลย ร้านนี้ให้เยอะมากค่ะ กินได้2คนเลย วันนี้มาแบบอยากกินเมนูเส้นๆนะคะ ไม่อยากกินข้าว
Yummy!
อร่อยมากเลยค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย